เราก็กำลังจะเข้าไปที่ Lotte World Adventure แล้ว อร่อยมากเลยอะ รสชาติเหมือนมิสเตอร์โดนัทอะทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกับเรา แต่ว่าครั้งนี้เราไม่ไปอเมริกาแล้วทุกคน เพราะเราจะไปเกาหลี เราไม่ได้เดินทางคนเดียวอีกต่อไป เพราะเรามีเพื่อนทุกคน และเพื่อนของเราคนนั้นก็คือ มี เธอพร้อมแค่ไหนที่จะไปเกาหลีจ้ะ สุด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 ๆตื่นเต้นตื่นเต้นบ๊ายบายทุกคน see you จ้า ตอนนี้ใช่ไหมเราก็มาขึ้นรถไฟเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะให้ทุกคนไปเจอกันที่โซลจ้ะ ป้าป้า ป้า ป้า Good morning ทุกคน วันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ที่เรามาถึงแล้ว
เช้าเช้า เย้ แบบเป็นคนจริงๆใช่ก่อนหน้านี้เราไม่ใช่คนนะคะทุกคน
ใช่ ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ตัวเราอันนั้นนะตัวปลอม อันเนี้ยตัวจริง
ใช่อันนี้ตัวจริง
<laughs> ตอนนี้เราจะไปที่ไหนกันค่ะ
ลมมันแรง จะไปแถวอัพปูจองไปคาเฟ่แล้วก็จะมี
ถูกต้อง ถูกต้อง
วัดชื่อว่าอ่ะ
พงอึนซา
ใช่
เป็นวัดที่ทุกครั้งที่มาเกาหลีจะต้องไปทุกคน เพราะว่าแบบไม่ว่าจะขอว่าจะเจอดาราคนไหนอะคือเจอตามบรีฟ
เออเธอไม่ขออย่างอื่นเลยเหรอ
เป๊ะๆไม่เลย
แต่ในชีวิตจริงคือไม่เลย
ไม่เลยก็คือแบบถ้าอยู่ตรงนั้นอะคือมีคำขอแค่อย่างเดียวแบบจิตใจตั้งมั่นจิต
จะได้แบบเลือกให้ไม่ยาก
ใช่โอเคทุกคนไปกัน ทุกคน ชุดนอนน่ารักมาก มีหลายลายด้วย คนดูจีมันน่ารักมากอ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สถานี อึนจิโร่ซัมกา เราก็จะไปที่สถานีอะไร
อะไรไม่รู้ไม่ได้อ่าน
เราไปอับกุจอง
เรารอดแล้วทุกคน
<laughs> ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อับกุจองแล้วเป็นที่เรียบร้อย เย
แต่เรายังไม่รู้เลยจะกินอะไรหรือว่ารู้แล้ว
้ ใช่ ร้านนั้นแหละ แต่ว่าแบบ Google Map อะมันเกิดการพังขึ้นมาเฉยๆไปเลย ก็เลยต้องเดินดูนิดนึงว่าสรุปมันคือร้านใดกันแน่ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเจอนั่นแหละ มันคงมีไม่เยอะหรอก ไปดูกันนี่คือร้านที่เรากำลังจะมากินกัน เป็นตะเกียบที่ slippery มาก พอเรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กำลังออกกำลังกายขากันต่อ
ว้าย กำลังเดินลงภูเขากันอยู่นะจ๊ะ ก็คือ
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้เราขึ้นภูเขากันด้ว่ย
ใช คือปีนจนแบบเมื่อไรจะถึง แต่คือพอเห็นร้านปุ๊บแล้วคือคนเยอะก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาว่าอย่างน้อยร้านที่เราเลือกมาได้จริงๆ ตอนนี้ก็เลยกำลังจะไปคาเฟ่ชัวมูนี้ อยู่ตรงใกล้ๆอับกูจองเรดิโอ แต่คือคนไทยในอินเทอร์เน็ตทำไมมาลงอับกูจอง คือความผิดพลาดนั่นแหละที่ทำให้ฉันเนี่ยกับมิ้นเนี่ยจะต้องเดินต้องไปที่อับกูจองเรดิโอเพื่อหาไอ้คาเฟ่อันนั้นนั่นเอง ไปดู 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 ทุกคนเขามีเช็คแช็คด้วยนะจ๊ะย่านนี้นี่มันเลิศ เป็นไงการชำแหละ นี่ชำแหละเรียบร้อยนะคะ อันนี้รสชาติเหมือนมิสเตอร์โดนัทเลย
อือหือ
แต่ว่าแพงกว่า แล้วก็ต้องมากินถึงเกาหลี เชื่อมินชิม
หรอ
กินเลย
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่เหมือนเลย
ทุกคนเราก็วาร์ปมาอยู่ที่พงเงินซาแล้ว รีวิวคาเฟ่เมื่อตะกี้สิ
รู้สึกว่าไม่ค่อยเลิศแต่ว่า
ขนมโอเคใช่ไหม
ขนมโอเคฉันมาตรฐานไม่สูงไงนะออกไหมแต่ว่าพลอยบูลลี่ด้วยทุกคนพลอยที่บูลลี่
มันรสชาติเหมือนมิสเตอร์โดนัทอ่ะทุกคน ไปวัดดีกว่า
I want you to know you haven't been on my mind. You gotta keep trying 이러다
ทุกคนจะเล่าเรื่อง fun fact ให้ฟังก็คือแบบทุกครั้งที่มาเกาหลีใช่ไหม ก็คือจะต้องมาวัดพงอึนซาเพราะว่าเป็นติ่งเกาหลีอย่างสุดหัวใจ ก็จะต้องมาขอแบบให้หนูได้เจอน้องเต้หนูอยากเจอ NCT อยากเจอเซเว่นทีนแต่คือแบบตอนนั้นน่ะ127กำลังโปรโมท Regular อยู่ แล้วคือใครจะไปคิด ใครจะไปฝันว่าเราจะได้เจอเขา แล้วคือได้เจอน้องดีมด้วยคือแบบทุกคน I have หลักฐาน I have proof เฮ้อเฮ้อ
คืออะไรเนี่ยอะไรนะเอ้าแล้วคือกลับมาทำไม
ต่อไปเราจะไปที่
ซองซู
ถูกต้องไปกันทุกคน
อันนี้แล้วก็แปรง
แล้วก็มีแปรงด้วย เลิศเกินอ่ะ
แต่ว่าอันนี้คือถ้า follow IG ก็คือได้ฟรีเลย
ใช่แล้วลองสีอะไรก็ได้ด้วยนะตอนแรกนึกว่าจะควักออกมาจากนี้
ใช่ใช่ไม่ต้องเอา เออ ก็เลยอ่ะ
เรื่องราวคือ เราเนี่ยได้กลิ่นขนมปังหอมมากใช่ไหมมิ้นเราก็เลยแบบมาต่อแถวโดยที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังจะซื้ออะไรเราก็เลยไปเห็นมาว่าอ๋อมันมีขนมปังขายใช่ไหมเรามิ้นก็บอกว่าโอเคสองอันนะก็บอกว่าได้เลยต้องออเดอร์ก่อนใช่ไหม แล้วทีนี้มันก็24,000แล้วทำไงมันกี่อันเนี่ย 안녕하세요
네, 안녕하세요.
หนึ่งอันมีสี่ชิ้น เวรกรรม คนก็ว่าขนมปังบ้าอะไรชิ้นละ12,000กำลังหงุดหงิดเลยฮ่ามันมีสี่ชิ้น
고맙습니다. 감 사 합 니 다.
감 사 합 니 다
맛 있게 드세요.
คนเดี๋ยวเราจะชิมมันให้ดูกันว่าความหอมที่แบบทำให้เราต้องหยุดเดินมาอร่อยแค่ไหน
Cheers. Cheers. อืม
มันเป็นความแบบ นุ่มฉ่ำเนยมากอะ
จริงว่ามันเนยเนย
ข้างนอกมันกรอบมากเลยอะ
แต่มันดีตรงที่รู้สึกแบบมันกรุ่นเพราะแบบมันเพิ่งทำใหม่อะไรแบบ
จริงๆไม่น่าขายอันเมื่อกี้ไปเลยอะ
เดี๋ยวไปกินอย่างอื่นบ้าง
อร่อยมากเลยอะ มันอร่อยอะ ทุกคนเรากำลังจะมากินอาหารเย็นที่ร้านที่ random สุดๆ ตรง underground ของอุนจิโนะยูกา감사합니다เย้ ฮัลโหล good morning ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่2ของเราแล้วนะคะ แผนของเราก็คือจะไป
ลอตเต้เวิลด์
ถูกต้องวันนี้ก็คือมาขึ้นรถไฟ และนี่ทุกคน เสื้อใหม่
เราซื้อชุด
นี่มินก็ได้เสื้อใหม่เมื่อเช้านี่ตาใหม่
เมื่อเช้า
เอามินตาใหม่
ไม่
<laughs> ทุกอย่างใหม่วันนี้ โอเค ไป ทุกคนตอนนี้เราถึงที่สถานีแจมซิลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกัน เพราะว่าหิวยัง
หิวแล้ว
แต่วันนี้เราจะกินอาหาร local
ต้องกิน แต่เราไม่มีร้านเราจะไปเดินดูว่าร้านไหนคนเยอะสุดแล้วเราก็ตามกลิ่นไป
ใช่ ถูกต้องเพราะว่ากลิ่นมันคือตัวชี้วัด โอนบัสไลเยอร์น่ารักมาก เย้ทุกคน เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ดูนี่เป็นไงชุดคู่ด้วยนี่เราก็กำลังจะเข้าไปที่ Lotte World Adventure แล้ว แต่ก็คิดว่าน่าจะแบบว่าไม่ได้เล่นอะไรเยอะแยะ แต่ว่าก็จะพยายามเล่นให้ได้มากที่สุดเพราะว่ามินน่าจะอยากเล่น บ๊ายบาย ไปดูกัน โอเคทุกคนเราก็ซื้อบัตรผ่าน Klook ใช่ไหม แต่ว่าเราต้องไปแลกให้มันเป็น paper ticket ก่อนที่เราจะติดเข้าไปได้เพราะฉะนั้นทุกคนก็ถ้าเกิดมาก็อย่าลืมไปแลกเป็น paper นะจ๊ะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือรางมันดูแบบเหมือนแบบโรงรถหลังบ้านมากเลยอะ งมงมงมเอาไงดี60 นาที
โอเค ไปดีกว่า
อ๋อ ไม่เลยเลย อ่ะทุกคนเราจะมา eat กันชิมกัน อืม ไม่ต้อง อืมก็ไม่รู้ช็อกโกแลตอยู่นะ เนาะ มีแบบเบาๆไงเหมือนลม
อร่อยไหม
อืม
มันไม่ค่อยช็อกโกแลตอ่ะ
ดูเลยว่าเรากำลังกินอยู่กับเสียง กรีดร้องของอันนั้นอะ ทุกคน นี่มันบ้าไปแล้วอะ ขึ้นไปแล้วว่ะ Oh my god คุณพระ Oh my god Oh my god Oh my god ทุกคนดูนี่ดีน่ารักมาก ทุกคนมันมีแม้กระทั่งชุดแบบเนี้ย เราค้นพบห้องใหม่ทุกคน แล้วคือมันเป็นกระจก <laughs> แล้วมันก็บอกให้เราระวังแต่เรา จะชนมัน เฮ้ย เนี่ยแหละเครื่องเล่นที่ฉันเล่นได้ ทุกคนเรากับมินกำลังมารอดูพาเลทกัน เราก็ซื้อไก่ BHC มาแต่ว่ามันแพงกว่าที่คิดไว้ แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะอร่อยนะ เพราะมันมากับโค้ก น่าเชื่อมีคนมารอดูพาเลทตั้งแต่อีก 20 นาที2 ทุ่มแสดงว่ามันต้องมาโชว์ที่ดี เพราะฉะนั้นคาดหวังมาก อร่อย เหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ รสชาติที่คุณไหมไม่รู้เจ้าหญิงเดินมา
อะไรว่าเดิน
นี่
เราจะเห็นเบื้องหลังตัวแสดง
น่ารักมาก จริง เพราะอันนั้นคือจัสมินกับอลาดินเหรอนะ ทุกคนเขาคิดซอสไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้านี่ อุ้ยเธอฉันโชคดีว่ะ